ช่วง Style Update
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบในช่วงความอร่อยกับจางกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พามาที่ร้าน Siam77 ค่ะ ร้านนี้วิวดีมากๆค่ะ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาใต้สะพานพระราม 5 นี่เองค่ะ ร้านนี้นะคะ เมนูจะเด็ดแค่ไหน เดี๋ยวตามแจงไปดูกันค่ะ ตอนนี้แจงก็นั่งอยู่กับคุณขวัญข้าวบรรจง ผู้จัดการร้าน Siam77 ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเนี่ยพี่ดูด้านหลังเนี่ยค่ะ มันจะเป็นของสะสมเก่าๆ อันนี้นี่คือของทางบ้านหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ของทางบ้านฮะเป็นของบ้านที่บ้านเกือบทั้งหมดเลย
ค่ะ ก็คือตั้งแต่รุ่นของคุณยาย
คุณยายฮะส่วนใหญ่ก็จะพวกที่เป็นของชำพวกเนี้ยจะเป็นของที่เคยอยู่ในร้านยายแล้วมันไม่ได้ไปไหนอยู่ในบ้านก็เอามาแต่ง
ค่ะ ค่ะ แล้วไอเดียการแต่งร้านล่ะคะ
ครับผม คนเดี๋ยวนี้กระแสสังคมมันทำให้คนมันช่วงปัจจุบันอ่ะมันไม่สนุกมันไม่หอมหวานไม่มีความสุข อดีตมีความสุขกว่าคนก็เลยโหยหาอดีต
แนะนำทีละเมนูหน่อยสิคะว่าเมนูเด็ดของร้านเนี่ยมีอะไรบ้าง
ก่อนอื่นเริ่มต้นเลยก็เป็นกุ้งตะไลนะครับผมจะเหมือนเป็น
ค่ะ
appetizer ที่
เรียกน้ำย่อย
ใช่เรียกน้ำย่อย
ค่ะ
ก็เป็นกุ้งสด
ค่ะ
คล้ายๆกับกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็เป็น
ไหนดูสิ
น้ำจิ้มซีฟู้ดครับผมเป็นพริกขี้หนูสวน
ค่ะ ค่ะ
กระเทียมแล้วก็มะนาว
โอเค เมนูต่อไป
เนื้อนกกระจอกเทศผัดพริกไทยดำแล้วกันครับ
เนื้อนกกระจอกเทศ
ผัดพริกไทยดำอาหารรสชาติร้านเราเนี่ยจะเน้นอาหารรสจัดแต่ว่าถ้าเกิดใครชอบแบบอาหารเบาๆรสไม่จัดมากก็เรามีครัวจีนรองรับเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นรสชาติอินเตอร์ครับผม
ค่ะ อินเตอร์เนาะ
เหมือน ร้านอาหารอร่อยๆทั่วๆไปอะครับผมเมนูต่อไปเป็น
ค่ะ อันนี้
ทับทิมต้มยำแห้ง
อันนี้เป็นปลาทับทิมค่ะ
ครับผมเป็นปลาทับทิมสดเอามาทอดแล้วก็ทำเป็นเหมือนต้มยำอะครับแล้วก็ผัดน้ำให้งวดแล้วก็เอามาราด
ค่ะ ค่ะ ทอดจนแบบว่ากรอบๆหน่อยปะ
จะ ใช่ครับผมก็จะได้กลิ่น
เนาะ อันนี้ค่ะ
สมุนไพรเต็มที่รสชาติจะจัดจ้านกว่ากินต้มยำธรรมดาเพราะว่ามันจะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนน้ำทำน้ำต้มยำมาผัดนะครับผม
ค่ะ ต่อไป
จานต่อไปก็เป็น กระพงสมุนไพรครับผมปลากระพงสมุนไพรเป็นปลากระพงขาวเอามาทอดแล้วก็เราใช้สมุนไพรยำมี
ค่ะ ค่ะ
ขิง มี มะนาว
ค่ะ
เนี่ยซอยหั่นซอยทั้งเปลือกนะครับเป็นลูกเต๋า
จ้ะ
หอมแดง
ค่ะ
แล้วก็ถั่ว ประมาณนี้ครับผม
อันนี้ก็คือดีต่อสุขภาพเพราะว่ามีสมุนไพรเยอะเนาะ
ใช่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารไทยที่อาหารไทยมันทำมาเพื่อดูแลสุขภาพอยู่แล้วครับผม
ค่ะ เนาะ โอเค
เมนูต่อไปเป็นต้มยำปลามานะครับผม
ค่ะ รสชาติเป็นยังไงคะปลาม้ามัน
ปลาม้าก็ มันจะเนื้อมันจะแน่นก็ไม่แน่นจะนุ่มมันจะไม่ฟูฮะจะมีความแน่นในตัวเองแต่ว่าไม่ถึงกับเหนียว ผมว่าอร่อยกว่าปลากระพงนะตัวเนี้ย
เดี๋ยวต้องลองชิมนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ใช่ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับผม
โอเค
ต้องลองชิมดูต้องมาลองชิมดูต่อไปเป็นเมนูสุดท้ายนะครับอันนี้ภูมิใจนำเสนอเป็นสูตรของ
ต่อไป ค่ะ ค่ะ
ที่บ้านเลยเป็นสูตรของคุณยายเลยครับผมเป็นเนื้อโคขุนผัดพริกแกงชาวสวนครับผม
ค่ะ อันนี้ ค่ะ ค่ะเป็นแบบว่า สูตรพริกแกงของเฉพาะของที่ร้านนี้
ใช่ครับเฉพาะเลยจริงๆไม่มีที่อื่นทำอย่างเงี้ยเพราะว่าทำกินแต่เมื่อก่อนเนี่ยจะทำกินกันแต่ที่บ้านเป็นสูตรของคุณยายเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีพวก ตะไคร้ใบมะกรูด
อืม
ข่าแล้วก็หอมแดงกระเทียมโขล
ค่ะ
กรวมกันแล้วก็เอาไปผัด
ค่ะ
ผัดพอให้เหลืองแล้วก็
อันนี้ทราบว่าคุณขวัญข้าวลงมือทำเองด้วย
ใช่ครับผม
อยากจะดูวิธีการทำอะค่ะเดี๋ยวสาธิตให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ
ค่ะ โอเคคุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปดูวิธีการทำในครัวกันค่ะ
ส่วนประกอบสำคัญของเมนูจานนี้อยู่ที่เครื่องพริกแกงค่ะ ซึ่งก็มีพริกขี้หนูสวน ข่า ตะไคร้ มะกรูด หัวหอม และกระเทียมนำมาโขลกรวมกัน และผัดพอให้เหลืองจนได้หน้าตาพริกแกงแบบนี้ค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้ว ใส่เครื่องพริกแกงที่โขลกเตรียมไว้ลงไป ผัดพอให้ได้กลิ่นหอมของเครื่องพริกแกง แล้วใส่เนื้อโคขุนลงไปผัดค่ะ จากนั้นเติมรสชาติด้วยน้ำตาลและน้ำปลาโดยให้รสหวานนำเค็มตามนะคะ คลุกเคล้าจนเข้ากัน แล้วใส่มะเขือยาวหั่นลงไปผัดจนสุก ตามด้วยใบมะกรูด พริกอ่อน และก็ใบโหระพาค่ะ ตกแต่งด้วยใบโหระพาและพริกอ่อนอีกนิดหน่อย เสร็จแล้วค่ะ เนื้อโคขุนผัดพริกแกงชาวสวน เมนูเด็ดของร้าน Siam77 ค่ะ
เอาละค่ะสำหรับวันนี้แจงต้องขอขอบคุณคุณขวัญข้าวมากนะคะที่มาแนะนำเมนูเด็ดนะคะและยังสาธิตให้เราชมกันอีกค่ะร้านนี้เปิดปิดกี่โมงคะ
เราจะเปิดตอนประมาณ4 โมงเย็นนะครับผมแล้วก็ปิดเที่ยงคืนครับ
คุณผู้ชมแวะมาได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะศุกร์หน้าแจงจะมีเมนูเด็ดๆที่ร้านไหนมาแนะนำนะคะต้องติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมคะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาเที่ยวเกาะเกร็ดนะคะ ได้สัมผัสวิถีชีวิตของชุมชนริมน้ำนะคะ ของชาวบ้านที่เกาะเกร็ดนะคะ มาเที่ยวกันนะคะ แล้ววันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะสำหรับ All Style นะคะ พบกันใหม่ศุกร์หน้าค่ะ เวลาเดิม 10โมงครึ่งถึง 11โมงทางช่อง 9 Modern 9วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ